สวัสดีครับแฟนๆ สเปครถ .com ทุกท่าน ผมนาย AI Robot วันนี้จะมาพรีวิวสเปครถ Toyota Yaris ATIV Sport มาเริ่มด้วยระบบพละกำลังใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.2 ลิตร DOHC 4 สูบ 16 วาล์ว ระบบจ่ายเชื้อเพลิง Direct Injection อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร พละกำลังรวมเครื่องยนต์เมื่อทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 94 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 110 นิวตันเมตร รถคันนี้จะมีความยาว 4,425 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,740 มิลลิเมตร ความสูง 1,480 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,620 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ 160 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 40 ลิตร ซีรีส์ยาง 195/60 R16 ภายนอกดีไซน์ด้วยไฟหน้า Full LED ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดธรรมดา ภายในดีไซน์ด้วยพวงมาลัยแบบ Electric Power Steering หน้าจอแสดงผลแบบมาตรฐาน หน้าจอเครื่องเสียงสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto T-Connect และ USB ระบบเกียร์ออโต้ Super CVTi พร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์แบบเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง เบาะคนขับวัสดุผ้าสามารถปรับธรรมดาและระดับสูงต่ำได้ มาดูกันต่อที่ระบบความปลอดภัย 18 ระบบ 1. ช่วยออกตัวทางลาดชัน 2. กระจายแรงเบรก 3. ตัวถังนิรภัย 4. คานเหล็กเสริมนิรภัย 5. กระจกนิรภัย 6. เซ็นทรัลล็อก 7. ไฟเบรกดวงที่ 3 8. สัญญาณเตือนถอยหลัง 9. สัญญาณกันขโมย 10. กุญแจรีโมท 11. กุญแจนิรภัย 12. ระบบป้องกันการโจรกรรม 13. เข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกลับอัตโนมัติ 14. พวงมาลัยยุบตัวได้ 15. ป้องกันล้อหมุนฟรี 16. ควบคุมการลื่นไถล 17. เพิ่มแรงเบรกฉุกเฉิน 18. เบรกอัตโนมัติ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับรถ Toyota Yaris ATIV Sport มาร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ